สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนนะคะ ทั้งที่อยู่ประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยและสวัสดี เพื่อนต่างชาติและคนต่างชาติต่างศาสนาที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้นะคะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยค่ะ และวันนี้เข้าสู่เดือนตุลาคม แม่หมอก็จะได้มาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดใน ราศีธนูนะคะ ราศีธนูซึ่งเป็นราศีสุดท้ายประจำปี 2564 นะคะ และก่อนอื่นแม่หมอก็จะขอบอกกล่าวไว้ก่อนที่จะเช็คดูดวงชะตาให้นะคะ ก็คือ จะบอกว่าเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้น แม่หมอไม่ได้เอาคลิปวิดีโอดูดวงชะตามาลงไว้บน YouTube เนื่องจากว่าแม่หมอนี้เจ็บไข้ได้ป่วยหนักมากๆ ป่วยหนักมากๆ ต้องให้ทั้งเลือดให้ทั้งน้ำเกลือให้เลือดหลายถุง อะไรประมาณนี้ร่างกายอ่อนแอ ไม่สามารถที่จะทำการอะไรได้เลยนะคะ ทีนี้พอมาสู่เดือนตุลาคมนี้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็หายไปแล้วก็เริ่มมีเรี่ยวแรงที่จะมา ตรวจเช็คดูดวงชะตาแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็เลยจะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ท่านที่เกิดในราศีธนูในที่นี้ หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาไปจนถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในพ.ศ.อะไรก็ตาม เกิดค.ศ.อะไรก็ตามนะคะ ขอให้เกิดอยู่ในช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวเอาไว้นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาจากแม่หมอนี้ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้ในการตรวจเช็คดูดวงชะตานะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิง แม่หมอไม่อิงจากดวงดาว ไม่ได้อิงจากเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ดังนั้นบางคนอาจจะตึงเครียดว่า จำเวลาเกิดไม่ได้จำเวลาตกฟากไม่ได้ท่านไม่ต้องไปตึงเครียดในเรื่องนั้นนะคะเพราะว่า ถึงแม้ว่าท่านจำได้ แม่หมอก็ไม่เอา เวลาตกฟากนั้นมาตรวจเช็คดวงชะตานะคะแม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะเพราะว่าไพ่ยิปซีนี้มันมีความขลังความฉมังอยู่ในตัวนะคะไพ่ยิปซีนี้สามารถที่จะตอบปัญหาได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ โอเคเมื่อเข้าใจกันดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่าดวงชะตาของเราประจำเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีนะคะ เรามาดูสภาพทั่วๆไปโดยพื้นฐานโดยภาพรวมก่อนนะคะ ช่วงระหว่างเดือนตุลาคม 2564 นี้ ดวงชะตาของท่านนี้ดีมากๆเลยนะคะดีมากๆที่สุด ในเรื่องการงานนะคะจำไว้ให้ดีดีมากที่สุดในเรื่องการงานและการเรียนนะคะ ทีนี้ ไม่ว่าในช่วงระหว่างเดือนตุลาคมนี้ท่านจะ หันหน้าไปประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่มันดูดีมันโฉลกกับท่านมันปังปังเฮงเฮงกับท่านได้ดีมากๆเลยหรือท่านทำงานอะไรอยู่ก่อนหน้านี้มันก็ดีนะคะ ทีนี้มาเจาะดูด้านการงานโดยตรงๆแล้วก็คือ เอาเป็นว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ด้านธุรกิจการงานของท่านนี้ ไปได้ดีไปได้สวยมากๆเลยมีงานเยอะมากๆเลยท่านที่ทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด ก็ประสบความสำเร็จในช่วงระหว่างเดือนตุลาคมนี้หากท่านคิดที่จะพัฒนาบริษัทองค์กรของท่านจะขยับขยายท่านก็สามารถที่จะกระทำได้และเกิดความสำเร็จ จะสามารถงานนี้สร้างเงินพอกพูนการเงินให้กับท่านได้เป็นปลื้มเลยแหละนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกอาชีพที่ทำในช่วงระหว่างเดือนตุลาคมนี้มันโฉลกกับท่านดีมากๆเลยนะคะท่านได้ดีมีชื่อเสียงในการงานมากในช่วงเดือนตุลาคมนี้ จะมีคนมากหน้าหลายตาบอกกล่าวในธุรกิจของท่านหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการท่านมากมายเลยนะคะ หรือท่านนักศึกษาเล่าเรียนก็เหมือนกัน ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านที่เกิดในราศี ธนูนี้ ก็จะประสบความสำเร็จในการงานจะมีการสอบมี อะไรนี้ท่านคาดหวังว่าจะได้เกียรติ A อย่างนี้ท่านก็สำเร็จนะคะ ทีนี้ว่าหรือบางท่านที่ทำงาน ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งหรือว่ารับราชการอะไรอย่างนี้นะคะ หากแม้นว่าช่วงระหว่างเดือนตุลาคมนี้ ท่านต้องการที่อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้มันสูงขึ้น เพื่อที่จะขยับขยายให้ตำแหน่งหน้าที่การงานได้ใหญ่โตขึ้นได้มีเงินเดือนเพิ่มขึ้น ท่านก็ประสบความสำเร็จสามารถกระทำได้ ผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมยินดีที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านขอเพียงให้ท่านไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ แล้วท่านก็จะช่วยเหลือท่านให้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานได้นะคะ โอเค ด้านการงานก็สรุปแล้วดีมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องตึงเครียดอะไร มีแต่เป็นปลื้ม เพียงแต่ว่าบางทีท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากเท่านั้น เพราะว่ามันมีงานเข้ามาเยอะๆ มีงานเยอะมันก็เหนื่อย เราก็ต้องอดทน อดทน เพื่อเงิน งานสร้างเงิน เงินสร้างงานนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินโดยตรงนะคะ สำหรับเรื่องการเงินนั้นก็ยังโอเคอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้ติดขัด ถึงแม้ว่ามันไม่ได้พุ่งมากมาย แต่ท่านก็ไปได้สบายๆ ไปได้เรื่อยๆ สบายๆอยู่นะคะ ยังไม่ต้อง ตึงเครียด ไม่ต้องกังวลอะไร บางครั้ง ท่านก็ยังเป็นปลื้มหรือว่ามีความสุขในการเงินพอเพียงเพียงพอใน ศักยภาพของคุณอยู่นะคะ ท่านก็ยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยได้โดยคล่องมืออยู่นะคะ ทีนี้ต่อไปมาดูด้านแห่งความรักนะคะ มาดูด้านแห่งความรักแล้ว มันเหมือนเป็นกฎธรรมชาติ มันได้อย่างเสียอย่างนะคะ ก็คือ งานดีมาก เงินก็โอเคอยู่ แต่ความรักมันก็ มีทั้งดีและไม่ค่อยดีนะคะ ทีนี้ว่า แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ 1 ความรักสำหรับคนโสด 2 ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือเป็นครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เรามาพูดถึงคนโสดก่อน คนโสดที่ยังไม่เคย มีใครมารักมาชอบมา จีบ หรือว่ายังขึ้นคานอยู่นะคะ ทีนี้พอมาสู่เดือนตุลาคมนี้ บางท่านก็จะยังไม่มีใครมาขายขนมจีบให้กับท่าน หรือบางท่านก็มีคนเข้ามารักมาชอบมาจีบท่านอยู่ แต่เมื่อมารักมาชอบมาจีบบางท่านก็บอกว่ารักท่าน แต่พอเอาเข้าจริงๆ ต้องเอาเข้าจริงๆที่จะลงเอย อยากจะลงเอย ถ้าว่ารักจริงอยากจะลงเอยอย่างเงี้ย คำตอบก็คือมันไม่สามารถที่จะลงเอยได้นะคะ ไม่สามารถที่จะลงเอยแต่งงานมั่นหมายได้ ได้แค่เพียงบอกรักกัน ได้แต่รักกันเท่านั้น มันก็เลยเกิดปัญหาทำให้ตัวท่านนี้ เซ็งๆในความรักมากๆเลยนะคะ หมายถึงท่านที่เป็นโสดนะคะ เซ็งในด้านแห่งความรัก หรือบางคนนะคะ ที่มีความรักเอาความรักจริงๆมาให้รักจริงๆนั่นแหละ แต่พอเอาเข้าจริงๆมันก็ลงเอยไม่ได้ก็คงจะเนื่องจากว่ามันมีอุปสรรคที่ว่า คนที่มารักเราจริงเราก็รักเขาจริงที่ลงเอยไม่ได้ก็คงว่าเขานั้นมีคู่ครองอยู่แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะลงเอยแต่งงานกันได้ ได้แค่เพียงรักกันไปเท่านั้นเองนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูความรักคนโสดที่มีคู่รักนะคะมีคู่รักนะคะไม่ใช่เป็นครอบครัว ก่อนหน้านี้ความรักความผูกสัมพันธ์มันยังโอเคไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาติดขัดอันใด ไปมาหาสู่กันมีความสุขกันดีอยู่ พอมาสู่เดือนตุลาคมแล้วเนี่ย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่ง มันมีความรู้สึกว่า ต่างคนทั้งผู้หญิงและผู้ชายต่างก็เหมือนมัน ดูจืดชืดเย็นชาต่อกัน ดูไม่ค่อยจะสวีทหวานกันเท่าที่ควร ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ต่างก็มีการคิดลบต่อกัน มองกันคิดว่าที่จืดชืดเย็นชาไม่สม่ำเสมอเหมือนก่อนหน้านั้น อาจจะมีนอกออกนอกใจไปมีรักใหม่อะไรแล้วมาทอดทิ้งเราก็คงได้คิดแต่อย่างนี้นะคะแล้วก็ยิ่งคิดก็ยิ่งตึงเครียดและยิ่งเซ็งๆให้กับคู่รักตัวเอง เซ็งมากๆบางครั้งอยากจะหันหลังให้กันอยากจะไปมีใหม่หาใหม่อะไรอย่างนี้แต่ทั้งรักก็รัก เกลียดก็เกลียดอะไรประมาณนี้ ทีนี้เหมือนว่าพอจะตัดสินใจเลิกไม่เอาแล้วจะหันหลังให้แล้ว ปรากฏว่าในใจลึกๆแล้วเนี่ยมันคบกันมาเนิ่นนานมันก็ยังมีความรักฝังในหัวใจอยู่ ครั้นจะเลิกมันก็เลิกไม่ได้มัน เหมือนตัดบัวยังเหลือใหญ่หรืออะไรประมาณนี้แหละ พอเหมือนว่าจะตัดใจได้จริงๆอ้าว เพราะว่าคิดถึงมากแล้วเขาก็ไม่ สื่อสารมา ก็จะตัดใจจริงๆเอาไปเอามาพอจะตัดเข้าจริงๆทำใจได้แล้ว คนที่เรารักกับเขียน จดเมสเสจมาเขียนข้อความมา ปรับความเข้าใจมาขอคืนดีมาขอโทษอะไรนี่เลยทำให้เรานี่ใจอ่อน พอบอกปากว่าไม่เอาแล้วไม่โอเคแล้วพอเข้ามาปรับความเข้าใจหวานเข้าหน่อยก็ โอเคกันแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้เลิกกันก็ยังได้คบกันต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักด้าน ความรักคนที่มีคู่ที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แม่หมอก็เคยบอกไว้แล้วล่ะ FC เขาก็คงรู้แต่ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ๆ FC ใหม่ๆนี้ก็ยังไม่รู้ก็จะบอกว่าคนที่มีชีวิต รักคนที่มีคู่คนมีครอบครัวนี้หมายถึง คนที่แต่งงานก็ได้ไม่ได้แต่งงานก็ได้จดทะเบียนก็ได้ไม่ได้จดทะเบียนก็ได้นะคะ นี่แล้วมาอยู่รวมกันเป็นครอบครัวมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนะคะ นี่แหละคือสถาบันครอบครัวแล้วมาดู ด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์แล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ท่านกับคนรัก หมายถึงภรรยาและสามี ท่านเองเนี่ยก็ยังเป็นคู่ชีวิตคู่แท้กันอยู่ เพียงแต่ว่าในช่วงระหว่างเดือนตุลานี้ มันอาจจะมี ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเป็นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้ ดวงชะตาของท่าน มันมาทำให้ตัวท่านนี้ มีความคิดแปลกๆ มีการสังเกตแปลกๆกับ คู่ครองของตัวเอง พอดูคู่ครองของตัวเองแล้วจะเป็นภรรยาหรือสามีก็ตาม ดูในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มันเหมือนมันจืดชืดเย็นชากับเรา ไม่ดูแลใจเราไม่เอาใจใส่ดูแลเราไม่ให้ความอบอุ่นเท่าที่ควร เมื่อเป็นเช่นนี้เกิดขึ้น บางท่านก็คิดมาก คิดมากคิดน้อยเนื้อต่ำใจ คิดน้อยอกน้อยใจ พอคิดน้อยอกน้อยใจแล้วบางครั้งบางคนก็คิดลบกับคู่ของตัวเอง คิดไปว่าที่คู่รักไม่ค่อยใส่ใจกับเราเนี่ย ยังจืดชืดเย็นชากับเรานี่ ต้องออกนอกลู่นอกทางแน่ๆ ต้องนอกใจแน่ๆ ต้องไปมีเล็กมีน้อยแน่ๆ คิดไปอย่างนี้ และถ้าเมื่อคิดไปอย่างนี้มันบางครั้งมันอาจจะเหมือนเป็นตีตนไปก่อนไข้นะคะ พอคิดไปคิดไปมันก็เหมือนเป็นจริงอะไรประมาณนี้ พอมันเหมือนเป็นจริงบางครั้งท่านทุรนทุรายอึดอัดในหัวใจ มันปวดแปลบในหัวใจ อดทนไม่ได้ต้องมีการได้ ต่อว่าว่ากล่าวกับคู่ครองของตัวเองนะคะ จะเป็นภรรยาก็ต่อว่ากับสามี จะเป็นสามีก็ต่อว่ากับภรรยา มันจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้าเรา จะคิดเล็กคิดน้อยไม่มีเหตุมีผลไม่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลแล้ว ไม่ให้ เกียรติต่อกันแล้ว มันจะต้องมีเรื่องบาดหมางจิตใจกัน มีการทะเลาะเบาะแว้ง ชนิดแบบว่าอยาก จะหันหลังให้กันเลย ไม่อยากจะอยู่แล้วไม่อยากจะอยู่ อยากจะหันหลังไปมีความรักใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ว่าเมื่อถ้าท่านรู้อย่างนี้แล้ว ทั้งสามีและภรรยาช่วงเดือนตุลาคมนี้หากแม้ว่าจะมีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงไปเกิดขึ้นกับคู่ของตัวเองนะคะจะเป็นสามีหรือภรรยาก็ตาม ขอให้ท่านนี้จง อดทนอดกลั้นและมองเป็นเหตุเป็นผลให้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลสำหรับคู่ของเราและให้พยายาม มองโลกในแง่ดี มีความคิดที่ดีเป็นใจบุญใจกุศลกับเขา อดทนเอาไว้ แล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นจะไม่มีการบาดหมางใจกันจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วครอบครัวก็จะได้อยู่กันอยู่เย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็ เมื่ออยู่เย็นเป็นสุขสุดท้ายก็ไม่ได้เลิกกันแล้วก็ เข้าอกเข้าใจกันดีก็มีความสุขนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ในด้านแห่งความรัก ต่อไปเรามาดูเรื่องเคราะห์นะคะ ท่านที่เกิดราศีธนูเดือนนี้นอกจากท่านจะโชคดีในเรื่องการงาน การเงินแล้ว ท่านก็ยังโชคดีที่ว่า ท่านนี้ไม่มีเคราะห์อันใดเลยนะคะสุขภาพร่างกายยังสมบูรณ์แข็งแรงถึงแม้ว่าช่วงระหว่างเดือนตุลาคมนี้ ท่านจะหักโหม ในเรื่องหน้าที่การงานขยันมากๆไม่ได้หลับไม่ได้นอน หรือนอนน้อยอะไรนี้เหนื่อยก็ตามในเรื่องการงานแต่ท่านก็ยังมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีและไม่มีพยานอันตรายต่างๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะท่านยังได้ชัยชนะศัตรูหมู่มารร้ายใดๆทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ทีนี้ กล่าวโดยสรุปแล้วเนี่ย ท่านที่เกิดราศีธนูนะช่วงจังหวะที่ท่านจะดวงดีมากๆในด้านการงานนะช่วงนั้น จะประสบความสำเร็จในการงานมากๆหรือท่านที่กำลังรอข่าวในเรื่องขั้นเรื่องตำแหน่งที่ทำอยู่ ก็จะได้ข่าวดีในขั้นในตำแหน่งหรือมีงานหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะจนแทบจะทำไม่ทันไม่หวัดไม่ไหวนะคะในช่วงประมาณเอาเป็นว่าเนี่ย หลังวันที่20ไปถึงสิ้นเดือนนั่นแหละ งานการจะ หลั่งไหลเข้ามามากๆเลยนะคะทำให้ท่าน อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก็อดทนงานสร้างเงินเงินสร้างงานนะคะ โอเคสำหรับ การตรวจเช็คดูดวงชะตาท่านที่เกิดราศีธนูซึ่งเป็น ราศีสุดท้ายทั้ง12ราศีนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะการตรวจเช็คดวงชะตานี้มันเปรียบเสมือนเรามีไฟฉายส่องนำทางส่องทางไปไม่ให้เราได้เหยียบขวากหนาม นี่ก็เหมือนกันเมื่อเราได้ฟังได้รับรู้รับฟัง แล้วเราก็จะได้รู้ในอนาคตล่วงหน้าว่าดวงของเราเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดี แล้วเราก็จะได้มาแก้ไขได้ทันท่วงที ความทุกข์ก็จะไม่ได้มีมากก็จะมีความสุขนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาติดตามเข้ามา Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงครั้งนี้แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดวงจะดีมากดวงจะดีน้อยก็ขึ้นอยู่ กับบุคคลแต่ละบุคคลบุญบารมีไม่เท่ากันและวันเดือน ปีเกิดไม่ตรงกันนะคะ ดังนั้นขอทุกคน พยายามหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทาน สวดมนต์ไหว้พระนะคะ นั่งสมาธินะคะ มันจะก่อเกิดให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเข้ามารับชมรับฟัง คลิปวิดีโอที่แม่หมอตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้นะคะ และแม่หมอก็ตรวจจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ หากแม้นว่า ใครต้องการที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัว เพื่อให้เกิดความขลังความฉมังความแม่นยำแล้วนะคะ ก็มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เพราะว่า แม่หมอตรวจเช็คดูดวงชะตาทุกวัน เริ่มช่วงบ่ายไปถึงดึกนะคะ แล้วก็ หากใครไม่สะดวกมาดูที่บ้าน บ้านอยู่ไกลกันอยู่กันคนละภาคคนละจังหวัดคนละประเทศอะไรนี้ เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้ เราก็จะเปิดกล้องวิดีโอตรวจเช็คดวงชะตา โดยแม่หมอจะเอาวันที่เดือนพศท่านมาผสมกับไพ่ยิปซีแล้ว ท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยความรู้สึกของท่านที่แท้จริงนั่นแหละ จะเป็นดวงที่แท้จริงแม่นยำฉมังสำหรับตัวท่านโดยตรงนะคะ หรือหากแม้นว่าใคร ไม่สะดวกมาดูดวงชะตากับแม่หมอ ที่บ้านและทางออนไลน์ ก็เชิญชวนเข้ามาดู คลิปวิดีโอของแม่หมอนี้เป็นประจำมาเป็น FC ประจำและคนที่ยังไม่เป็น FC ก็มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะคะ หรือท่านที่เข้ามารับชมที่ยังไม่ เป็น FC ก็เชิญชวนเข้ามา FC แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้จริงๆ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ โอเค และขอบคุณท่านที่เป็นคนต่างชาติที่เข้ามารับชมด้วยนะ ทั้งเป็นเพื่อนและ ท่านอื่นนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ Thank you so much. Thank you so much.